สวัสดีครับ พบกับช่างอ๋อทุกอย่างหมอบ้านนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างอ๋อไม่ได้มาสอนทำอะไรนะครับ แต่ว่าช่างอ๋อจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปดูวิธีการแก้ปัญหาของอาชีพอาชีพหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นอาชีพโชเฟอร์ รถสิบล้อ รถดินรถดำอะไรพวกนี้นะครับ รถถมดินนะครับ ช่างอ๋อก็อยู่ในเหตุการณ์พอดี ก็เห็นว่ารถนะครับมันติดหล่มนะครับล้อเนี่ยจมลงไปครึ่งล้อ เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นปัญหาใหญ่แล้วแต่สักพักหนึ่งตอนที่ล้อจมลงไปแล้วเนี่ย โชเฟอร์คนที่เขาขับรถเนี่ยลงมาเสร็จเขาก็ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเหมือนชิวๆนะครับจุดบุหรี่ดูดแล้วก็ยิ้มยิ้มช่างอ๋อก็เลยเอ้า แต่เราเนี่ยรู้สึกว่าโอ้โหปัญหานี้มันหนักหนาสาหัสแล้ว ก็คือพูดง่ายๆนะครับแล้วคือเราก็หนักใจแทนเขาว่าเขาจะเอาขึ้นยังไงนะครับเพราะว่ามันมันจมไปลึกมากนะครับครึ่งล้อแล้วก็คัสซีด้านล่างอ่ะเรียกว่าติดกับพื้นเลยอ่ะช่างอ๋อก็เลยเอาคลิปนี้มาลงให้เพื่อนๆได้ดู คือหลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปเนี่ย ทำให้เรารู้สึกว่าเออวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยถ้าเกิด คนที่เขามีประสบการณ์เนี่ยเขาจะแก้ปัญหาแบบได้ไม่ยาก แต่ถ้าเราไม่มีประสบการณ์เนี่ย บางครั้งการแก้ปัญหาเนี่ยมันก็อาจจะยาก ก็เอามาลงให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเพื่อความเพลิดเพลินนะครับ ก็คือการแก้ปัญหาของเขานะครับ เขาจะยกดัมก่อนนะครับแล้วให้ให้ดินเนี่ยมันมันลงมาก่อน เสร็จปุ๊บเขาก็จะเอาดัมลง พอเขาเอาดัมลงเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะใช้ไม้นะครับมาวางขวางขวางไว้ที่ฝาฝากระบะท้ายนะครับ แล้วเขาก็ยกดัมอีกทีหนึ่ง ให้ตัวไอ้ฝาท้ายตัวนี้มันไปกดกับไม้เพื่อที่จะดันล้อหลังขึ้นมา ส่วนเขาจะเอาขึ้นยังไงนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆไปดูได้เลยนะครับ
อืมนี่นะครับ รถขนดินนะครับล้อจม ลองดูได้ว่าจะใช้วิธีไหนนะครับ นี่อันนี้เขาเอาไม้มาลองนะครับ จะขึ้นหรือเปล่าลองเราดูปึ๊บ นี่นะครับ โอ้โหขึ้นมาแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวห้าห้าอะไรดันเขาแต่ต้อง เฮ้ยเองเดินน้ำไปเลย มาดันดันตู้เลย
เอาเลยครับตอนนี้มันลอยแล้ว
นะเดินดันเลยนะ ดันเลย
ไปเปล่า
ไปไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปแล้วโอ้โหแน่นอน ยอด <laughs> เราใช้ใช้วิธียกดัมนะครับแล้วก็ไปดันกับไม้นี่ ให้ตัวดัมมันมันมันไปค้ำไม้แล้วก็ยกล้อขึ้นมานะครับ แล้วก็ใช้แมคโครดันช่วยอีกทีหนึ่งแล้วก็เร่งเครื่อง อ่า เป็นเทคนิคนะครับเฉพาะตัว เกิดจากความชำนาญนะครับแล้วก็ประสบการณ์ล้วนๆนะครับอันนี้ ตอนนี้ก็ ยี่สิบคันแล้วนะครับตอนนี้ ตอนนี้เรากำลังจะเอาแมคโครขึ้น เทรลเลอร์ เทรลเลอร์นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าวิธีการขึ้น นะครับเขาจะขึ้นแบบไหนนะครับ อ๋อจะมีขานะครับจะมีขารับ นี่ นี่เรามาดูนะครับมีสลัก นี่ครับ กันมันลอยนะพี่นะ เรามาดูรถขึ้นรถกันนะครับรถขี่รถ อย่างนี้มือหนึ่งคันเท่าไหร่นะพี่
ล้านสองเจ็ด
โอ้โหประมาณล้านสองนะครับมือหนึ่ง
เกือบล้านสาม
ประมาณเกือบล้านสามนะครับใครสนใจก็ ไปซื้อมาขับเล่นได้นะครับ <laughs> เอาไว้ขุดไส้เดือนได้นะครับแล้วก็ปลูกผักทำสวนได้ อ๋อก็เอาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเผื่อว่า ใครอยากรู้นะครับว่ารถขี่รถเป็นยังไงนะครับ ไม่มีสาระอะไรมาก ก็เอามาถ่ายเพื่อนๆได้ดูเฉยๆนะครับก็ขอบคุณนะครับ ที่ทนดูวิดีโอนี้จนจบนะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ๋อด้วยนะครับ เผื่อช่างอ๋อมีคลิปวิดีโอดีๆมีความรู้อะไรใหม่ๆช่างอ๋อก็จะเอามาลงคลิปให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างอ๋อก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ